สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสวัสดีทุกท่านนะครับ นี่เรามาถึงแล้วนะครับ บ้านโป่งนะครับ งานนะฮะไอคอนบ้านโป่งนะครับ งานบอลลูน นี่นะฮะเฮียหมูมายืนอยู่ตรงด้านหน้าแล้วนะครับ สวัสดีทุกคนนะครับ สวัสดีสวัสดีนะครับ ถึงแล้ว โน่นนุ่นดำดงอยู่นู่นนะครับ นุ่นดำดงอยู่นู่นนะครับ เดี๋ยวเรากำลังจะเข้างานครับ เป็นยังไงบ้างนะครับ นี่นะ อันนี้เข้างานมานะครับ เป็นงาน Pong Fest นะครับ แล้วก็จะมีร้านไอคอนบ้านโป่งแล้ว หลังเดินไปมีเปิดเพลงด้วยโอ้ต้องมา stop อีกนี่ร้านค้าขายเพียบเลยนะครับ นี่นะฮะก็เป็นบรรยากาศตั้งแต่ทางเข้านะครับ คนเริ่มมากันแล้วนะครับ เพราะตอนนี้ 17 นาฬิกาแล้วนะ มีอะไรบ้างเดี๋ยวแนะนำให้ชมแต่ของร้านเยอะนะครับ เป็นเทศกาลนะครับ โอ้นี่ของกินของเทียบ มีลูกโป่งนะฮะตัวโจ๊กเกอร์นะฮะ โอ้สีสันสวยมากลูกโป่งอ่ะอ้าวมีสนามฟุตบอลด้วยนะครับโอ้อยู่ อันนี้ก็เป็นโจ๊กเกอร์เนี่ย ลูกโป่งนี่ขายไอติมโอ้ไอติมโบราณนะเนี่ย
ติมโบราณจ้ะพี่
โอ้ยหายากเลยนะ
อะไรจ้า
ในกรุงเทพไม่ต้องพูดถึงเลย ไม่มีทางได้กินเด็ดขาด
ลองชิมไหม
เฮ้ย น่าชิมอ่ะเดี๋ยวผมเดินออกมาชิมแป๊บหนึ่งผมเดินถ่ายวิดีโอแป๊บหนึ่ง
จ้า
มันหายากนะ แบบเนี้ย แล้วก็เท่าไหร่10 บาทเนี่ยเว้ย10 บาทท่านผู้ชม อ้าว อยากลองว่ะ
อ้าวอยากลองกัน
เอาเลยดีกว่ามันจะได้ไม่เสียเวลาเดินขึ้น อ้าวแม่ค้าจัด เปิ๊บนึงนะ ลำบากลำบนเหลือเกิน หาตังค์ก่อน10 บาท
อะไรเย
ลอดช่องมันชอบต้องลอดช่องดิ ฮะ
แล้วช่องใบเตยเหรอ
อะไรก็ได้มา
โอ้
โอ้ยหา10 บาทอ่ะ เดี๋ยวจะลองกินก่อนนะแป๊บนึง โอ้
แป๊บนึงพี่
มาแล้วแกะกินเลยผมจะโชว์
โอเค
ทำโซเชียลอยู่ แล้วเมื่อกี้เขาให้มา10 บาทอยู่ไหนวะ
นะพี่ไม่ต้องจ่ายเลยหนูเลี้ยงพี่
โอ้ไม่เป็นไรครับพี่ เดี๋ยวผมจะโปรโมทร้านให้ครับนี่ผมมางานน้องนุ่นเนตรชนก
หนูเลี้ยงพี่ก็ได้ จ้ะ ค่ะโอ
แม่ค้าจะเลี้ยงอีกท่านผู้ชมโอ้
้ แม่ค้าลองให้ชิมหน่อยจ้า
จะให้ชิมเหรอ
จ้ะมีทั้งหมด11รสเลยมีชากาแฟ
โอ้โหถ้ารีวิวนี่มารีวิวให้ร้านเลยเนี่ย อ้าวชื่อว่าร้านอะไรอานันมีผมมาซื้อมีคนมาซื้อแล้วเอา ให้พี่เขาก่อนเลย
เดี๋ยวให้พี่เขาก่อนคุณจะทานรสอะไรจ๊ะ
ให้เขาก่อนเลยครับ
เอาชานมสองค่ะ
เอามา ทานนมสอง
ชานมใช่ไหมคะ
ไม่ต้องไปถึงน้องนุ่นแล้วเนี่ยมาอยู่ที่เอ้ย เขามีกลวยด้วยกัน มันเยอะ
กันเอง
นี่นะเดี๋ยว มาไลฟ์สดให้
ค่ะขอบคุณมากพี่
นี่10 บาท
จ้าจ้า
ว่า มาถึงก็เจอกับดักก่อนเลย
พี่คิดยังว่าพี่จะทานรสอะไรแล้วเตยใบเตยและช่องเหรอคะ
ใบเตยใบเตยก็ได้
ค่ะมี หลายรสนะคะ
เอาใบเตยมา
หอมหวานทานอร่อย
นี่มา
<laughs>
อุ้ย ครับเสร็จแล้ว นี่
ชิมก่อน
มานี่ได้แล้วจ่าย10 บาท
หนูเลี้ยงก็ได้ไม่หนูเลี้ยงหนูเลี้ยง
โอ้ยเขาจะเลี้ยงอีกแล้ว มาเอาคืนนี้แฟนคลับน้องนุ่นเนตรชนกนะครับนุ่นดำดงนะ ใครมาที่นี่นะมาช่วยอุดหนุนพี่เขาหน่อยนะ
ค่ะขอบคุณจ้า
ชื่อร้านอะไรเนี่ย
ชื่อสอทวีวัฒน์จ้า
สอทวีวัฒน์ไอติมโบราณเนี่ยเขาไม่รับตังค์เนี่ยเขาเลี้ยงผมอีกแล้วเนี่ย
จ้า 10 บาท10 บาทจ้า
10 บาท10 บาทเท่านั้นนะครับราคาแค่10 บาท
หนูก็ชอบนะคะคุณนุ่นน่ะ
จริงเหรอ
<laughs> กินค่ะ
เฮ้ยรอดูคืนนี้เนี่ยผมมาถ่ายเนี่ย
จ้า จ้า แต่ไม่มีโอกาสได้เดินทางไปเหมือนคนอื่นเขาเพราะเราไม่สะดวกเรื่องรถ
นี่ไงวันนี้ไงได้เจอน้องนุ่นไง
วันนี้ได้เจอแล้ว มะนาวก็มีนะจ๊ะมีหลายรสมีทั้งหมด 11 รสเลย
ไม่ไหวเปี้ยง นี่อันนี้เป็นแฟนคลับน้องนุ่นเนี่ย
ค่ะเป็นแฟนคลับ
ปาด
ติดตามแกอยู่ <laughs> ติดตามคุณก็อยู่
ติดตามช่อง Star Variety Channel นะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวจะได้เห็นนะครับ
จ้ะ
พี่ใจดีนี่ เป็นรถเข็นทางเข้าเลยใครเข้ามาช่วยอุดหนุนแกด้วยนะ
ค่ะขอบคุณมากนะคะ
เดี๋ยวผมเดินไปดูก่อนว่าเขาจัดอยู่ตรงไหนร้านไอคอนอยู่ตรงไหน
จ้ะเชิญจ้ะ ไปเลยค่ะทางนี้ก็ได้จากทางนี้ค่ะ
ที่มันเป็นร้านอ่ะเขาจะไปแสดงในร้านไอคอนอ่ะอยู่ฝั่งนู้นเหรอ
เนี่ยเข้าไปข้างในเนี่ยค่ะ
อ๋อเดี๋ยวผมพาเดิน
เนี่ยทางนี้แหละค่ะ
ผม
ทางนี้อ้อมไปก็ได้
พาเดิ
ค่ะ
นดูบรรยากาศก่อน
จ้ะจ้ะขอบคุณมาก
ขอบคุณนะครับพี่อะไรนะเนี่ย
พี่นาค่ะ
พี่นาขอบคุณพี่นานะครับ โอ้ยให้ตังค์ก็เอาอีกทีนี้ ได้แล้วเนี่ย ไปก่อน
ไอ้ยาแม่งเป็นเน็ตกูไอ้เหี้ยมันกลัว
พาเดินไปต่อ กินไปด้วย เมาไปด้วยนะครับท่านผู้ชม โอ้นี่นะครับเป็นรถ พวกงานใหญ่นะ ฝนไม่ตกอ๋อนู่นไงร้านไอคอนอยู่นู่น วันนี้เป็นสนามฟุตบอล ตรงนู้นจะเป็นร้านไอคอนนะครับเป็นร้าน เขาแสดงในผับแล้วแหละในร้านนะเพราะว่าตรงนี้ฝนตก ก็ลำบากอยู่ในร้านนะฮะ เดี๋ยว พาอ้อมไปทางนู้น โอ้มีขายวงขายเบ้าพร้อม มีบ้านพี่สิงห์ด้วย คนน่าจะมาเย็นๆนะเนี่ยเริ่มมาแล้ว โอ้มีเพลง พอดแป๊บหนึ่ง เอามาเจอแล้วนี่นะฮะร้านไอคอนบ้านโป่งนะครับท่านผู้ชม นี่นะฮะร้านไอคอนบ้านโป่งนะครับ บรรยากาศนะครับ คืนนี้ก็จะบรรยากาศเนี่ยคนจะเต็มนี่เลย นี่นะรถอันนี้เป็นรถแห่นะครับนี่ โอ้มีเสียงเพลงด้วยอ่ะลำบากอีกแล้ว นี่นะ แสบตา อันนี้เป็นบรรยากาศคืนนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นที่กว้างขวางนะครับสำหรับใครจะมาก็อยู่ตรงบริเวณ มันอยู่ตรงถนนเลยนะฮะที่เป็นถนนหลักเลยนะครับ อยู่ตรงไอ้ตรงเป็นสะพานอ่ะ คืนนี้ก็เจอกันนะครับไอคอนนะครับ สำหรับทุกท่านที่จะเข้ามานะฮะวันนี้แฟนคลับน้องนุ่นน่าจะมาเยอะนะเพราะว่า บ้านโป่งไม่ได้ไกลจากกรุงเทพไม่ได้ไกลจาก แล้วก็อยู่ในโซนภาคกลางเฮ้ยภาคอะไรอ่ะ ราชบุรีอ่ะ เป็นโซนคนชอบดูลิเกอยู่แล้วนะครับนครปฐม ราชบุรีนครปฐมนะครับ นี่นะ ก็มาเก็บบรรยากาศให้ดูเร็วเลยนะฮะเฮียหมูมาก่อนชาวบ้านอีกแล้วนะครับ รู้สึกว่าคืนนี้จะเล่นสองที่หรือเปล่าไม่แน่ใจนะ น่าจะไอคอนจบปุ๊บ หรือจะไปเหมือนจะไปร้านอะไรนะ อะไรวะจำชื่อไม่ได้แล้วว่าซิกเนเจอร์ผับปะ จำไม่ได้ บ้านโป่งเหมือนกัน น่าจะเล่นสองที่นะครับคืนนี้ ก็สำหรับใครมาก็ตามน้องนุ่นได้สองที่เลยนะครับเดี๋ยวหมูก็ดูก่อนนะฮะถ่ายไอคอนจบยังไม่รู้ว่าจะได้ไปไหม แต่มันอยู่ไม่น่าไกลกันมากนะ บรรยากาศช่วงเย็นนะครับก็เนี่ยบอลลูนกำลังเป่าแล้วนะครับมันกำลังเป่าแล้วส่วนไอคอนบ้านโป่งอยู่ฝั่งนู้นนะครับมันเป็นอาคารอยู่ฝั่งนู้นนะครับเดี๋ยวจะดึกอาจจะรอบเย็นๆมืดๆหน่อยนะครับก็จะเป็นคอนเสิร์ตของน้องนุ่นเนตรชนกนะฮะเราก็มาเก็บบรรยากาศให้ชมตอนนี้เก็บบรรยากาศบริเวณหน้างานตรงนี้ก่อนนะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมนะครับนี่นะฮะ ลูกไอบอลลูนลูกแรกกำลังเริ่มขึ้นแล้วนุ่นเขาเข้าไป ด้านในได้นะเนี่ยผมก็เข้าไปถ่ายรูปมาแล้วเนี่ยเขาเปิดให้คนเข้าไปได้นะฮะท่านผู้ชม ใครมาเนี่ยเขาเปิดให้บรรยากาศให้คนได้เข้าไป ชมบรรยากาศลูกโป่งนะลูกบอลลูนนะครับ นี่นะครับ คนก็มาเริ่มเยอะแล้วนะครับ นี่คือบรรยากาศที่ไอคอนบ้านโป่งนะครับหรือเขาเรียกว่า Pong Fest นะครับที่ บ้านโป่งนะครับก็ตอนนี้คนก็เริ่มมา แบบหน้างานกันแล้วนะครับเพราะว่ารู้สึกจะมีหลายลูกนะ บอลลูนนะครับนี่นะฮะ ตอนนี้เขาให้มาถ่ายรูปกันก่อนนะครับถ้ามันลอยแล้วมันถ่ายไม่ได้หรือถ้าใส่ไฟแล้วถ่ายไม่ได้แต่ตอนนี้เขาให้คนมาถ่ายเก็บบรรยากาศกันก่อนนะครับ เข้าไปข้างในก็ได้นะฮะ
ลูกใหญ่ก็ได้สูบนะครับเริ่มสูบแล้วนะครับ